หอม หอมจริง ไป แล้วก็สวัสดีน้องๆชาว Minecraft ทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่รายการ Rewzaa TV กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.13.0 อีกเช่นเคย ครั้งนี้ก็จะไม่ได้ ก็จะมา แบบเราไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่มาบอก เรื่องเกี่ยวกับกับดักระเบิด หีบระเบิดอันแสนมหัศจรรย์นะครับ สิ่งที่เรามีต้องอย่างแรกเลยนี่ หีบนี้ครับ ถามว่ามันต่างอะไรจากปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนครับ นี่ครับ เรามาดูหีบปกติครับ กับหีบนี้ ถามว่ามีอะไรแตกต่างกันไหม ถ้าดูแบบผิวเผินก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ดูตรงนี้ครับ นี่ มันมีสีแดงกับสีดำนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็มาเริ่มทำกับดักนั้นกันเลยดีกว่า ก็ แล้วแต่คุณจะใส่ระเบิดเข้าไปกี่ชั้นหรือกี่ลูกนะครับ แป๊บแป๊บ นะครับ แล้วก็วางหิน แล้วเรามีคนมาเปิดนี่แหละ กระตู้มเลย แป๊บนึงแป๊บนึง ก็นี่ครับ สมมติมีใครเดินผ่านแถวนี้ แล้วไม่เห็นกล่องนี้เข้าเลยแบบดูแบบผิวเผินก็จะมองไม่เห็นระเบิดนะครับ แล้วเปิดเข้าก็จะได้ยินเสียง ตูมตูมตาย นะครับกับดัก ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไป กับผลงานใหม่ๆด้วยนะครับ
Working you in overtime. Working you in overtime.